สวัสดีครับ เราได้สั่งซื้อตุ๊กแกยักษ์มาเพื่อใช้ในการแสดง และถือโอกาสให้เด็กๆรีวิว แต่ก่อนที่จะรีวิว เราก็จัดเซอร์ไพรส์เด็กๆสักนิดนึงก่อนนะครับ โดยให้เด็กๆคิดว่าในกล่องนั้นเป็นตุ๊กตาครับ
สวัสดีค่ะพวกเราเดอะแก๊งวีคิสมา
สวัสดีครับ วีคิสมาย
วันนี้เราจะมาแนะนำตัวละครตัวใหม่นะคะ นั่นก็คือน้องเต้าเซ็งค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าหน้าน้องเต้าเซ็งจะเป็นยังไง
ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ
เปิดเลยค่ะ 1 2 3โอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยน่าเกลียด
ชี้เลย
จิ้ม จิ้ม
จิ้ม ไม่ใช่
อุ๊ย <laughs> น่ารักอะ
น่ารักจริงๆ
จริงๆไม่ใช่น้องเต้าเซ็งนะคะ แต่เป็นตุ๊กแกเราจะมารีวิวตุ๊กแกกันค่ะ
โอ้ยผิด
ตุ๊กแกนี้นะคะ เราจะใช้ในการแสดงค่ะ ตัวใหญ่เลย
ไม่จ๋า
คล้ายๆตุ๊กแกตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นตุ๊กแกจัมโบ้ก็จะมีเล็บสีดำ
เท้ามีนิ้วสี่5 นิ้วครับ
มีหางที่แหลมคม
ใช่ที่ไหนลง แล้วก็มีลายจุดสีแดงแล้วก็สีส้ม หวาน จบแล้วก็ตัวออกเป็นสีดำ เทาๆหน่อยๆนะฮะ
ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น ตุ๊กแก
ก็ตุ๊กแกทั้งหมดเลย
เหมือนกัน
ก็จะเป็นตัวสีเทานะคะ แล้วก็ลายจุดสีแดง แล้วก็ตัวสีเทาตัดสีขาว แล้วก็มีนิ้ว5
นิ้ว
นิ้วหรือ5 นิ้วใช่เหมือนกัน
แล้วก็มีหางแหลมคมเหมือนกันนะคะ ตัวต่อไป
ข้าคือปากกระเบน
นี่ตัวนี้
ตัวนี้ตัวสี เทาๆ แล้วก็ลายจุดสีแดง
ตุ๊กแก ผอม
ตัวสีแดงลายจุดสีแดง ตัวนี้จะผอมนะครับ
ตัวนี้ก็จะเหมือนตุ๊กแกทั่วไปนะคะ
นิ้ว5 นิ้วเหมือนกันเลย
ตัวต่อไป
นี่ก็จะเป็นลายจุดสีแดงเหมือนกันนะครับ เหมือนตัวนี้เลย
แต่
แต่อ้วน
ใช่อ้วนเหมือนเสีย
ชอบกินมาเยอะใช่ไหม
เหมือนเสีย
อะไร
ลายจุดก็สีแดงสองตัวนี้ก็จะ
แฝดคู่หูดูโอแต่ว่าตัวนี้กินเยอะกว่า
คล้ายๆกันนะคะแต่ตัวนี้ผอม อ้วน
ตัวนี้กินเยอะ ลองดูนะคะว่าใหญ่ขนาดไหนมันใหญ่มากเลยครับ ใหญ่เท่าพุงเลยไม่ใช่ อะไรน้องดาว
ตอนนี้น้องตุ๊กแกก็จะมาเล่นกับน้องดาวนะคะ <laughs> จักรจี้
แม่ แม่ครับคุณแม่ ไม่จักจี้นะ
สำหรับวันนี้พวกเราเดอะแก๊งวีคิดสมายและน้องตุ๊กแกก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด
วี คิด
subscribe พวกเราตรงนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย love love นะคะ
love ๆนะคะ